ผู้หญิงที่ทุกคนเห็นกระโดดเหย่งๆอยู่นี้คือแม่กูอีกแล้วค่ะ คุณชอบอีกแล้วจ้าวันนี้ขับรถกรุงเทพชลบุรีมาหาลูกสาวจุดประสงค์ที่ว่า
กับ ออมจัดชุดไปเซี่ยงไฮ้กันมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยอีกสามวันคุณออมบินเหรอคะเปล่าค่ะอีกสิบเก้าวันแม่กูตื่นเต้นไหนๆขนมาแล้วก็คือต้องช่วยนางเลือกนะทุกคน
ถ้าทำเป็นไม่สนใจจะมีการงอนแน่นอนและลุคหนึ่งจ้าดูแม่กูดิแม่กูตลกอะแม่กูตลกมาก
cover เป็นหมีเดซี่ รอบนี้ที่บ้านก็ plan ว่าไปทั้งหมดห้าวันนะคะ อากาศสามองศานางคือแบก coat ไปแล้วยี่สิบตัว
คือบอกเลยว่าเยอะตลอดเยอะสุดขนเอยสีเอยหมวกเอยใครจะสู้มาถึงลุคที่สามนะคะลุคนี้ก็เป็นชุดที่นางชอบที่สุดจริงๆก็คือไม่เคยชินกับการกระทำนี้ของแม่นะคือถ้าจะไปเที่ยวไหนกันจะต้องมีการลองชุดเกิดขึ้นลองแล้วลองอีกประมาณสองอาทิตย์ก่อนบินถ้าจะแบบยัดยัดไปเราไปเลือกหน้างานอะไรเงี้ยคือไม่ได้นะจ๊ะต้องเลือกไว้ก่อนต้อง fitting ก่อนเท่านั้นเรื่องสีเรื่องธีมเสื้อผ้าหน้าผมหมวก prop รองเท้ากระเป๋ารู้เลยว่ากูได้ใครมา
ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ช่วยคอมเมนต์ว่าแบบเลิศหน่อยนะ ห้ามติเลยแม้แต่คำเดียว ไม่อย่างนั้นกูกับน้องโดนรื้อใหม่แน่ จบจ้า